จัก ค่ะจักจะดูอะไรแหละ
วันนี้
ทำเนาะ เขาก็มาทุกวันเนาะ
เหลืออีก13 นาที
นะ
เหลือ 13 นาที
มันก็ว่าหยอกเขาหลาย มันก็เท่าใครวะ เท่าอีมิวนี่แหละเว้ย
เหลืออีก13 นาที
ว่าหยอกเขาหลาย
ก็จะใกล้แล้ว
ไปกับปูไหม
โอเคครับเก็บไปได้เลยครับ
ปูก็ว่าไปไหม ไป ไปเรียบ ยังไงขึ้นมาเนาะตาย ไหนลูกก็ไปไหนล่ะ
เป็นไงดีขึ้นยัง
จักเรา ตายก็โทรศัพท์มันเนาะขายกันจักจะทำอะไร
ดีขึ้นแล้ว
ใครไปกันตะยม
นี่อ่ะ
ดีที่มีแกอยู่
มิวด้วยไปกันตะยม
บอกแล้วไอ้นี่เนี่ย
มิว
มีมันไปที่หลังเนาะอันนี้มันเกิดก่อนไปก่อน
บ้าเตยบ่เคยไป
แกจะเลิกเรื่องแง่ฉันหรือยังอะ
ว่ามึงจะรู้เรื่องอะไรก็มึงเนาะ
แกคิดว่าไงอะ
เอ็มจำได้เตยบ่เคยไป
ก็คิดว่า
เป็นไหนอะ
เวลาแกเมา
บ้านปุยม
น่ารักดี
เฮ้ย
ฝันหน่อยแต่ยมช่วยเตยไปใช่ไหม ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
จริง
เอานี่ไปด้วย
ฉันก็อยากให้แกมาอยู่กับฉัน
เก็บของเนี่ย
ขอโทษลืม
วางไว้โน่นเราถังน้ำมันเลยเราก็ถังน้ำมันเลยวางไว้
อยู่กับแก
เอาวางเด้อมึงอย่าไป
มันโน่น
ไม่ต้องทำงานบ้าน
โยนให้มันขวมนะ
อืม
ให้ผมเอง
วางให้มันหงายไว้
แค่นี้เองเหรอ
ไม่ต้องทำอาหารด้วยฉันก็ทำอร่อย
แค่นี้เองเหรอ
ฉันจะพาแกไปเที่ยวทุกอาทิตย์เลย
แค่นี้เองเหรอ
ฉันจะดูแลแกทั้งชีวิตเอง
เออแค่นี้แหละเหรอบ้านไหนหนู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแกจะชมหรอก
เออ
ชมก็ช่างมัน ฉันจะตามใจตัวเองแล้วเว้ย
เออ
เตยทำอะไรเต่าพิมพ์อ่ะ
ต้องขอบคุณคุณเซฟกับคุณเบียร์มากๆเลยนะคะ
โอ้
ไม่เป็นไรค่ะเบียร์ยินดี
ไม่หรอก
ยิ่งจะได้เห็นเช็คค่าตัวแล้วก็ยิ่งยินดีมากกว่านี้ค่ะ
กินอิ่มนี่ กินให้อิ่ม จะเรียนกินให้หมดไม่ได้เก็บ
กินผักด้วยจะได้หล่อ
งั้นขอบคุณคุณเพื่อน
ไม่ได้เก็บ
นั่น
หมดกระทะกระทะ
เลยนะ
ไม่เกี่ยวกัน
วางไว้นี่น่ะ
มันมีได้ล่ะ
มา เมื่อนั้น
นี่หินเรียกกระทะเปล่ามันตักไปไว้มั้งตักไว้นี่เดี๋ยวนี่ถ้วยนี่ถ้าใครตักไว้นี่
อืม
วางไว้มาไร
เอาเดี๋ยวครับต้นงอมจะมีดิล่ะ
นายกล้าตะโกนอยู่หน้าฉันเหรอ
มันใครอิ่มบ่รู้
คุณเดียอย่าทำแบบนี้นะครับมันจะดูไม่ดี
งอมไว้
เมื่อกี้นายยังโอบฉันได้เลย ทีเนี้ยฉันกลับทำเป็นร้อน
ก็เมื่อกี้มันคืองานนะ
เอาช้อนไปอะไรตัก
กล้าทำแต่ไม่กล้ายอมรับเหรอ เรื่องที่นายหลอกฉันว่าเป็นผู้ชายสามซอยอ่ะฉันไม่ได้ด่านายเลยนะ
เอาไปไกลๆตัวไปไรมันจะได้บ่ย่อยน่ะ
งั้นคุณเดียก็ด่ามาได้เลยครับ ด่าจนกว่าคุณเดียจะพอใจ ผมจะยืนอยู่ตรงนี้แหละครับทุกอย่างจะได้จบลงสักที
นายชอบฉันมากไม่ใช่เหรอ
เออทำไมทำดอกไม้หรอวะเนี่ยมันทำไม
เคยชอบครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้สึกอะไรแล้ว
โกหก พูดใหม่ แล้วมองหน้าฉันด้วย
ผมจะรู้สึกยังไง มันสำคัญตรงไหน ในเมื่อตอนนี้คุณเดียก็กำลังจะแต่งงานอยู่แล้ว
ไม่ต้องอาบน้ำนะครับ
โอ้มาหนาวแล้วเดี๋ยวจากเดี๋ยว ถ้าเปิดน้ำไปเต็มถังมันจับไปสักอะไรอีกเดี๋ยวหมดอีกหมดจกสูบไปถึงโอ้ยทุกวันเลยเปิดทิ้งไว้มันทำอะไรน้ำกับอาบน้ำร้อนกันแต่ว่าน้ำมันไปทำอะไร ซักผ้าแล้วมั้ง
ก็ไม่เสีย
คือ เอาวันไหนวันไหนเลยเปิดไว้ตั้งแต่ช่วงสายๆอย่างนี้แบบนี้เลยให้น้ำมันอุ่นนี่
ก็รู้ว่ามันไม่ได้อาบน้ำ
เอาเปิดนี่ไว้แล้วก็ว่ามันมีมันก็อาบกันทั้งตัวสบู่มันอยู่นี่นะเออ
ก็ไปถั่วสบู่น่ะ
วางไว้ก่อนนึงจะไปทางไหนกัน น้องคนหนึ่ง
เครื่องยาวผู้ชายไม่อาย ไปช็อกโกแลตมหาศาล หรือว่าพวกเราจะไม่เคยพยายาม
อ๋อ
ดูได้เลยมันถึงได้ อ่า ถูกมาถึงหนึ่งได้ที่นี่ อ้าวว่า778เออว่าได้ถูกว่าถูกเลย
เขียนรางวัลที่หนึ่งไปนิดเดียวเองอะ
เออ
ใกล้เคียงรางวัลที่หนึ่ง ใบละ100,000 บาท หกใบ ก็600,000
ไอ้ตัน มึงไปซื้อข้าวถึงไหนเนี่ย
นี่เขาใหญ่ลงมวยได้นี่
กูรอซ้อมมวยอยู่รีบๆกลับไปดิ เออรีบมารีบมา
เอา เขาใหญ่เลยนี่ใหญ่ลงมวย
ไปนอนกันห้องแม่นั่นไป เออ
หาคนซ้อมมวย
นอนกันห้อง
เดียครับ เดีย
คะ
ไม่ทานแล้วครับ
ผมช่วยนะ
คือว่า
โอเค เดี๋ยวต่อ EP 2 ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ